ขอเจริญสุขเจริญพร ท่านสาธุชนผู้ชมทุกท่าน รายการรู้ธรรมนำชีวิตโดยศูนย์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทย ก็มีให้ท่าน ผู้ฟังผู้ชม ได้ติดตามรับฟังรับชมกันเป็นประจำทุกๆวันพุธ โดยสลับสับเปลี่ยนวิทยากรหรือพระวิทยากรมาให้ข้อคิดธรรมะ สำหรับเป็นแนวปฏิบัติ แก่ท่านสาธุชน มาเป็นเวลานานปี โดยศูนย์ส่งเสริม พระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยก็ได้ รับความร่วมมือจากสถานีวิทยุโทรทัศน์โมเดิร์นไนน์ทีวี หรือเป็นมาตั้งแต่อสมท จนมาถึงปัจจุบันนี้ ก็ด้วยความร่วมแรงร่วมใจกัน แล้วก็ด้วยแรงสนับสนุนจาก ท่านสาธุชน ผู้มีจิตศรัทธา สนับสนุนการผลิตรายการ รายการธรรมะนี้ก็จึงอยู่กับท่านสาธุชนมาได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นศูนย์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทย ก็ได้พยายามทำหน้าที่ ในการให้ข้อคิดธรรมะเพื่อสร้างสรรค์จรรโลง หาแนวคิดสำหรับ สร้างสรรค์สังคมของเราให้ได้อยู่กันอย่างมีความสุขตามสมควร พร้อมกันนั้นศูนย์ส่งเสริมก็พยายามขยับขยาย องค์กรให้เข้มแข็งขึ้น ซึ่งตอนนี้ก็ได้ ขยับขยายไปที่ลาดหลุมแก้ว อำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานี ก็มีสถานที่ดำเนินการ และก็สถานที่ ฝึกอบรมให้ความรู้แก่ท่านสาธุชน นั่นก็เป็นส่วนขององค์กร ถามว่าทำเสร็จเรียบร้อยแล้วยังก็ยังไม่เสร็จเรียบร้อยหรอกแต่ก็ดำเนินการไปได้ ต้องอาศัยแรงศรัทธา ความเสียสละของพุทธศาสนิกชนมาร่วมกัน สร้างกันต่อไปจนกว่าจะ เรียกว่าเกิดความสมบูรณ์นะ ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านที่จะสนับสนุน ก็สามารถติดต่อโดยตรงไปได้ที่ศูนย์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทย ซึ่งทุกๆครั้งก็จะมี หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้ติดต่อประสานงานกันเข้าไป สำหรับวันนี้ อาตมาภาพพระเทพวิสุทธิกวีในฐานะที่เป็นหนึ่งในคณะกรรมการบริหารศูนย์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทย และก็เลขาธิการศูนย์พิทักษ์พระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยอีกตำแหน่งหนึ่งด้วยเนี่ย ก็มาพบกับท่านสาธุชนผู้ฟังผู้ชม ยามเช้าเช่นนี้ ก็จะได้หยิบยกเอา ธรรมะที่เป็นหน้าที่ ของ มารดาบิดากับบุตร ซึ่ง บางครั้งบางทีนั้น ชาวพุทธเราที่ รู้มากแต่รู้ไม่จริงก็มักจะอ้างว่า โอ้ยคำสอนของพระพุทธเจ้านี่ไปไกลเหลือเกิน ไปถึงนิพพานใครจะไปได้และนิพพานไม่รู้หน้าตาเป็นอย่างไร พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนไว้แค่นั้น นะพระพุทธเจ้าสอนทุกระดับ ทุกกระเบียดนิ้วแห่งชีวิตนะตั้งแต่ฝ่าเท้ายันปลายผม ตั้งแต่เกิดจนตายตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมายันเข้านอนตอนเย็น มีหลักธรรมะคำสอนให้ปฏิบัติ ก็เรียกว่าให้ ให้เป็นธรรมะสำหรับ ปฏิบัติหน้าที่ ให้เกิดความถูกต้องชอบธรรม ดีงาม เป็นไปเพื่อสร้างสรรค์จรรโลงสังคมให้อยู่กันอย่างสุขสงบร่มเย็น เริ่มต้นก็จะแนะนำว่าพระพุทธเจ้านั้นยกย่อง สตรีเพศ มากเหมือนกัน ถ้าเราไปอ่านบาลีพระไตรปิฎก ไม่ว่าตรงไหนนะ อาตมาภาพเองยังไม่เคยพบเลยที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าบิดามารดา แต่พระพุทธเจ้าตรัสว่ามารดาบิดา เช่นมาตาปิตุอุปัฏฐาน พระมาติมาตาปิตโรเป็นต้น หมายความว่าไงก็หมายความว่ายกย่อง สตรีเพศมาก่อนบุรุษเพศ มาตาปิตุอุปัฏฐาน นี่เป็นหน้าที่ของลูก คือบำรุงมารดาบิดาต้องบำรุงมารดาก่อนนะ พระพุทธเจ้ายกมารดาขึ้นมาก่อนแล้วก็ให้บิดานั้นทีหลัง หรือพระมาติมาตาปิตโรนะ พระพุทธเจ้าก็แสดงว่ามารดาบิดาเป็นพรหมเป็นพระพรหมของบุตร อันนี้ก็จะเห็นได้ว่าพระพุทธเจ้าทรงยกย่องมารดา ขึ้นหน้า ใน หลักพระพุทธศาสนานั้น ผู้หญิงไม่ใช่เป็นช้างเท้าหลังนะเป็นช้างเท้าหน้าไปก่อน ขึ้นมาก่อน แต่อาจจะเป็นเพราะสังคมไทย มีค่านิยม แล้วก็มาเปลี่ยนแปลงใหม่ มาพูดบิดามารดา แล้วก็กลายเป็นว่า ผู้หญิงเป็นช้างเท้าหลังผู้ชายเป็นช้างเท้าหน้า นี่ก็คือความแปลกในสังคมไทยว่า ทำไมไม่รู้ถึงไปสลับสับเปลี่ยนคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไว้ ทั้งๆที่คนไทย เก้าสิบ สี่เปอร์เซ็นต์ เศษเกือบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนับถือพระพุทธศาสนานับถือคำสอนของพระพุทธเจ้า ถ้าพูดถึงเรื่องนี้แล้วก็ยังคิดอยู่นิดหนึ่งเหมือนกันว่าในระยะหลังนี่มีคนไทย นิยมพูดกันอยู่เรื่องหนึ่งก็คือ เรื่อง อะไรนะพระเป็นพหุวัฒนธรรมสังคมไทยเป็นสังคมพหุวัฒนธรรมก็ว่าอย่างนั้น ยังสงสัยว่าไอ้คำว่าพหุนี่เอาอะไรมาเป็นมาตรฐานเอาอะไรมาเป็น เครื่องมือดัชนีชี้วัดว่า เราเป็นพหุวัฒนธรรม ในเมื่อประเทศไทยนี่ ประชากรใน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เป็นชาวพุทธเสีย เก้าสิบสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งกล่าวได้ว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลืออีกห้าคนเป็นเป็นชาวอื่น อย่างนี้มันพหุเด้อ มัน polyculture เหรอ มันไม่ใช่นะ หรือ pan culture เหรอมันก็ไม่ใช่ มัน monoculture โดยซ้ำไปคือเป็นสังคมวัฒนธรรมเชิงเดี่ยวเลยพุทธล้วนๆเลยศาสนาอื่นและไทยอื่นวัฒนธรรมอื่นน้อยเหลือเกิน เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่กำลังเห่อพหุวัฒนธรรมในสังคมไทยอยู่คิดใหม่ได้ไหม มองภาพรวมได้ไหม นี่คือมาตรฐานของสังคมไทยว่าเขาเขาอยู่กับพุทธมา เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ และอยู่มา สองพันสามร้อย กว่าปีแล้วตั้งแต่สุวรรณภูมิมาเนี่ย อีกประการหนึ่ง เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของชาวพุทธของคนไทยเนี่ยนับถือพระพุทธศาสนานี่เป็นตัวชี้วัดชัดเจนว่าสังคมไทยนั้นเป็น monoculture ไม่ใช่ pan culture หรือ polyculture เป็นสังคมเชิงเดี่ยวมากกว่าวัฒนธรรมเชิงเดี่ยวมากกว่าคือพุทธล้วนๆเลย อย่างอื่นนั้นเป็นของแทรกเปรียบเสมือนว่าประเทศไทยนี่ มีวัฒนธรรมในการทำนากินข้าวกัน ก็ทำนากินข้าวกันเป็นปกติ แต่เผอิญว่าในนานั้นมันมีหญ้าแทรกแซมขึ้นมาบ้างเท่านั้นเอง หญ้าบางอย่างก็ทำลายต้นข้าวอันนั้นก็ต้องถอนทิ้ง หญ้าบางอย่างไม่ทำลายต้นข้าวขึ้นมาแล้วให้ดอกสวยงามโตมาด้วยกันก็ไม่เป็นไรอยู่กันได้ นะในสังคมก็เหมือนกันวัฒนธรรมที่อยู่กันได้ก็ต้องอยู่กันได้แต่วัฒนธรรมที่อยู่กันไม่ได้ก็ไม่ควรจะอยู่เช่นเดียวกัน นะเพราะนี่เป็นสังคมพุทธเป็นวัฒนธรรมพุทธ เอาละนั่นก็ปรารภเบื้องต้น ทีนี้วันนี้นี่ตั้งใจจะพูดกันถึงเรื่องมารดาบิดากับบุตร ก็มานึกถึงว่าในปัจจุบันเนี่ย สังคมค่อนข้างจะเปลี่ยนไปมาก เรื่องของหน้าที่มารดาบิดากับบุตรเนี่ยธิดาเนี่ยหรือมารดาบิดากับบุตรธิดาเนี่ย <coughs> เราไม่ค่อยจะได้ทำหน้าที่กัน ว่ากันจริงๆแล้วมารดาบิดานั้นจะต้องทำหน้าที่ก่อนให้สมบูรณ์ ขึ้นชื่อว่ามารดา ต้องทำหน้าที่ให้สมบูรณ์บิดาต้องทำให้สมบูรณ์ในหน้าที่ของตน นั่นก็คือหน้าที่ดูแลลูก ดูแลบุตรธิดา ต้องดูแลบุตรธิดาทำอย่างไรล่ะ อ่ะพระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้แล้ว ไม่ใช่เป็นเรื่องยากอะไรเลย ประการที่หนึ่งพระพุทธเจ้าตรัสบอกว่ามารดาบิดานั้นจะต้องสอนให้บุตรธิดาของตนรู้จักคุณโทษประโยชน์มิใช่ประโยชน์ รู้จักชั่วรู้จักดีแล้วก็ห้ามสิ่งที่ไม่ดี ห้ามไม่ให้ทำ ห้ามทำสิ่งที่ไม่ดีนะห้ามลูกทำในสิ่งที่ไม่ดีหรือสิ่งที่ชั่วที่บาปที่อันตราย เช่นเล็กๆก็ห้ามลูกไปจับไฟ ห้ามไปขยำอุจจาระของตนเล่น ห้ามไปกินอุจจาระของตนเนี่ยเด็กๆตัวเล็กๆไม่รู้เรื่องแล้วถ่ายแล้วก็ขยำมาดูดด้วยนะ แล้วก็ห้ามอย่างนั้นนะ พอโตขึ้นมาก็ห้ามลูกทำในสิ่งที่จะเป็น นิสัยไม่ดีแก่ลูกห้ามลักขโมยห้ามช่อฮักฉกชิงวิ่งรามห้ามไปแสดงจิตใจโหดร้าย ทำลายผู้อื่น ห้ามทำกรรมชั่วนั่นเองพูดภาษาง่ายๆ ประการที่สอง ต้องแนะนำพร่ำสอนสั่งสอนให้รู้ สิ่งที่ดีที่มีประโยชน์ แนะนำให้ตั้งตนอยู่ในคุณงามความดี แนะนำให้รู้จักประพฤติตนที่ดีๆแนะนำลูกให้ ให้รู้จักรักษามารยาทให้รู้จักวัฒนธรรมประเพณีให้รู้จักประวัติความเป็นมาของวงศกุล รู้ให้รู้จักศีลธรรมจรรยา ให้รู้จักวางตนให้เหมาะสม นี่ก็คือแนะนำพร่ำสอน ประการที่สามผู้เป็นมารดาบิดานั้นจะต้องส่งเสริมให้บุตรธิดาของตนได้รับการศึกษาอย่างสูงที่สุดเท่าที่จะสูงได้ ให้รับการศึกษาดีที่สุดเท่าที่จะดีได้ แต่ต้องดูศักยภาพไม่ใช่ฝืนให้ลูก ต้องเรียนต้องเรียนเท่านั้นเท่านี้ ลูกเรียนไม่ได้ทำไม่ได้ก็เป็นทุกข์เดือดร้อน วันนี้ก็ลำบากเหมือนกันนะ พยายามเคี่ยวเข็นจนลูกรับไม่ไหวกลายเป็นลูกเป็นศัตรูกับมารดาบิดาไป ดูศักยภาพด้วยคนเรามันมีศักยภาพที่ไม่เท่ากัน ถึงพ่อแม่จะเก่งลูกอาจจะไม่เก่งเท่าพ่อแม่ก็ได้หรือพ่อแม่ไม่เก่งลูกอาจจะเก่งกว่าพ่อแม่ก็ได้ นะเพราะฉะนั้นต้องแนะนำส่งเสริมสนับสนุนให้ทุนให้การศึกษาให้ดีอย่าเอาทุนไป มอบให้กับแม่โขงกวางทองอะไรต่างๆเสียหมด นะ ให้ลูกได้รับการศึกษาบ้าง ประการที่สี่ เรื่องของคู่ครอง ต้องไม่แทรกแซงแต่ไม่กีดกัน แต่ก็ไม่ปล่อยปละละเลยให้ลูกได้รู้จัก เพราะธรรมชาติของมนุษย์นี่ต้องสืบต่อสายพันธุ์พันธุกรรมกันไปตามลูกตามหลาน เป็นวัฒนธรรมสังคมมนุษย์ที่จะต้องสืบทอดกันคนเราก็ต้องมีคู่ครอง อะไรต่างๆกันว่ากันไป หน้าที่ของมารดาบิดาในฐานะเป็นผู้อาบน้ำร้อนมาก่อนเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ในชีวิตสูงกว่านานกว่า อะไรที่ดีไม่ดีคนเช่นไรดีไม่ดีควรจะเป็นคู่ครองของลูกหรือไม่เหมาะสมกับวงศกุลกับอะไรต่างๆหรือไม่อันนี้ก็ต้องดูต้องให้คำแนะนำกันไม่ได้หมายความว่าต้องบังคับขู่เข็นต้อง คลุมถุงชนว่ากันเหมือนสมัยโบราณแต่ต้องให้ข้อคิดที่ดี เพื่อลูกจะได้ ใช้เป็นเครื่องมือในการตัดสินใจได้ เพราะว่าบางครั้งบางทีเด็กสมัยนี้ไม่รู้เรื่องเลยไปอยู่โรงเรียนโรงเรียนเขาก็ไม่ได้สอนเรื่องนี้ บ้านก็ไม่ได้อยู่กับบิดามารดาปู่ย่าตายายก็อยู่กันห่างไกล ปกติถ้าพ่อแม่ไม่มีโอกาสสอนปู่ย่าตายายก็จะได้สอนได้แนะนำ ได้ค่อยค่อยเติมเต็มไปทีละนิดทีละหน่อยให้พาไปศึกษา พาไปงานแต่งงานญาติโน้นญาตินี้แล้วก็ค่อยๆว่ากันไปสอน ในทางปฏิบัติกันเลยทีเดียวว่าเนี่ยการแต่งงานต้อง เป็นอย่างไรเหมาะสมช่วงไหนเวลาใด เราไม่ได้สอนกันเพราะว่าต้องเอาลูกเข้าเรียนพอลูกเข้าเรียนปรากฏว่าโรงเรียนก็สอนไม่เป็นโดยเฉพาะอย่างยิ่งครูก็ไม่ค่อยจะได้แต่งงานเสียด้วยสิเดี๋ยวนี้ครูก็เลยไม่มีประสบการณ์ในการแต่งงานเราจะไปสอนลูกศิษย์มันก็สอนไม่ถูกไม่รู้เหมือนกับลูกศิษย์นั่นแหละ นะเพราะฉะนั้นพ่อแม่บิดามารดามารดาบิดานี่ต้องสำคัญนะ ประการสุดท้ายนะเรื่องของมารดาบิดาที่จะต้องทำก็คือต้องเตรียมทรัพย์สินเงินทองไว้ที่เป็นมรดกให้ลูกได้ตั้งตัว เมื่อยามเขาแต่งงานแล้วมีคู่ครองแล้วอย่าให้เขาต้องไปต่อสู้กัดฟันดิ้นรนกันเอาเอง มีอะไรต้องช่วยสร้างช่วยเสริมช่วยเติมเต็มให้เขา นี่ปัจจุบันนี้มีปัญหาอยู่นิดหนึ่งก็ลูกไม่ค่อยคิดถึงคุณของมารดาบิดาเพราะอะไร เพราะมารดาบิดาก็บางทีใจแคบนะไม่ทำตัวให้เป็นมารดาบิดาที่ดี พอเห็นว่าลูกมีครอบครัวแล้วไม่หรอกพอลูกแต่งงานมีสินสอดอะไรต่างๆมาแทนที่จะให้ลูกไปตั้งตัวกลับไปยึดเสียอีกคิดว่ากูเลี้ยงเองมาตั้งนานมึงต้องให้กูบ้างอะไรทำนองนั้นนะ โอ้ยอย่างนี้ก็ แสดงว่ามารดาบิดาใจแคบไม่รู้จักหน้าที่ สินสอดทองมั่นสักเท่าไหร่ก็มีไปเถอะให้เหมาะสมอย่าให้ลูกต้องเป็นหนี้กันหัวโต และไม่ใช่ได้สินสอดทองมั่นมาแล้วมายึดเอาเสียเองต้องให้เขาไปตั้งตัวได้ นั่นแหละลูกถึงจะสำนึกในบุญคุณของมารดาบิดาขึ้นมาเห็นทันตาเขาเห็นวัตถุนี่เขานึกถึงก่อน วัตถุนี้พ่อให้มาวัตถุนี้แม่ให้มาวัตถุนี้ พ่อตาให้มาวัตถุนี้แม่ยายให้มาวัตถุนี้พ่อผัวให้มาวัตถุนี้แม่ผัวให้มา สำนึกในบุญคุณเกิดขึ้นได้เพราะมีวัตถุประจักษ์อยู่ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรา ในฐานะเป็นมารดาบิดาสายพันธุ์ใหม่เนี่ยเป็น New Generation เนี่ย มารดาบิดาป้ายแดงเนี่ยที่เขาพูดพูดกันเนี่ยต้องคิดถึงต้องนึกถึงเรื่องเหล่านี้นะ ทีนี้เมื่อมารดาบิดาทำหน้าที่อย่างนั้นแล้วนี่ท่านทั้งหลาย บุตรธิดาควรจะทำอย่างไร แน่นอนที่สุดเมื่อมารดาบิดาได้ทำหน้าที่ดีเต็มที่บุตรธิดาก็จะต้องมีความกตัญญูรู้คุณตอบแทนคุณ ท่านเลี้ยงเรามาจนเติบใหญ่จนโตจนตั้งตัวได้ เราก็มีหน้าที่ ปฏิบัติดูแลท่านตอบแทนคุณท่านแสดงความกตัญญูออกมาแสดงกตเวทิตาให้ปรากฏ นี่หน้าที่ของบุตรธิดานะ ประการที่หนึ่ง และบุตรธิดาสมัยนี้จริงๆแล้วก็น่าห่วงใยมากๆมีเปอร์เซ็นต์มากขึ้นทุกทีทุกทีที่ว่าเด็กรุ่นใหม่ ครอบครัวรุ่นใหม่วัยรุ่นรุ่นใหม่ ไม่รู้จักกตัญญูกตเวทีต่อมารดาบิดาต่อผู้มีพระคุณ เป็นเรื่องที่น่าห่วงใยต่อสังคมไทยการสืบทอดวัฒนธรรมประเพณีตรงนี้ เราต้องมาดูกันให้ให้ดีนะ อย่าให้ คุณธรรมความดีงามที่มันเกิดขึ้นมีอยู่แล้วในสังคมไทยนี้ให้มันสูญเสียเสียหายไป ต้องรักษาไว้ ความกตัญญูเป็นเครื่องหมายของคนดีลูกทั้งหลาย บุตรทั้งหลายธิดาทั้งหลาย เราต้องรู้จัก แสดงความกตัญญูคือสำนึกในบุญคุณและแสดงกตเวทีคือประกาศเกียรติคุณท่านตอบแทนคุณท่านทำให้คุณของท่านปรากฏ กตัญญูกตเวทีสำคัญมากพระพุทธเจ้ายกย่องพระสารีบุตรว่าเป็นยอดกตัญญู พระพุทธเจ้าเป็นพระพุทธเจ้าแล้วก็ยังเสด็จไปโปรดพระพุทธมารดาพระพุทธบิดา จนตลอดพระชนมชีพด้วย โดยเฉพาะพระพุทธบิดานั้น ทรงไปดูแลจน วาระสุดท้ายแห่งพระชนมชีพ ของพระ ราชบิดา อ่านั้นก็เป็นเป็นเรื่องสำคัญไม่ต้องพูดกันมากกตัญญู ทำหน้าที่แทนท่านได้ทุกอย่างตอบแทนคุณได้ทุกอย่างที่เราสามารถจะทำได้ ประการที่สองคืออะไรล่ะก็ต้องช่วยทำกิจช่วยทำหน้าที่ของท่านช่วยดูแลกิจการช่วยดูแลงานบ้านงานเรือน ทุกอย่างที่สามารถที่จะช่วยได้ ไม่ว่าเรื่องครัวเรื่องฟืนเรื่องไฟเรื่องซักผ้าปิดประตูหน้าต่างดูแลต้อนรับแขก คุณพ่อคุณแม่ อะไรต่างๆเหล่านี้ งานกวาดบ้านกวาดขยะงานงาน ธุรกิจอะไรต่างๆที่จำเป็นต้องทำที่ มารดาบิดาต้องทำถ้าเราช่วยได้เราต้องช่วย ลูกที่ดีต้องไม่นั่งแฉะนอนแฉะให้มารดาบิดาทำงานแทนตน ต้องเอ่ยปากบอกเลยว่าลูกจะช่วยอย่างนั้นอย่างนี้ แม้ว่า ตัวเองก็อยู่สบายแล้วพ่อแม่ก็อยู่สบายแล้วเราก็ต้องคิดกัน ต้องช่วยกัน ต้องไม่ห่างต้องไม่ละเลยอันนั้นเป็นสิ่งที่ดี ลูกที่ดี ยามมารดาบิดาเจ็บป่วยก็ช่วยดูช่วยแลช่วยประคบประหงมช่วยปกปกป้องรักษาช่วยพาไปหาหมอช่วยดูกิจกรรมที่ อะไรจะช่วยทำได้นะช่วยงานท่านประการที่สามก็คือ รักษาเกียรติยศวงศกุลอันนี้ก็สำคัญ เกิดมาเป็นมนุษย์นี่มันมีสายพันธุ์มีเทือกเถาเหล่ากอมีวงศกุล นะมีวงศกุลกันอยู่ คนจีนเขาก็เรียกว่าแซ่คน อินเดียเขาเรียกว่าโคตรเง่าหรือวง คนไทยเราก็มาใช้คำว่าวง นะ และเราก็มาตั้งสกุลขึ้นมา รู้จักรักษาดำรงวงศกุลให้ดีไม่ทำลายชื่อเสียงเกียรติยศวงศกุลให้เสื่อมให้เสื่อมทรามลง ไม่ทำให้ เป็นตัว อะไรจันไรของสกุล ไม่ไปสร้างความเสื่อมเสียให้เกิดขึ้นแก่วงศกุลถูกตำรวจจับถูกตัดสินประหารชีวิตถูกขังคุกถูกประณามถูกประจาน หน้าสื่อว่าคนนี้ชั่วคนนี้คนใจบาปคนนี้หยาบช้าคนนี้จิตใจ ร้าย ไม่ต่างอะไรกับเดรัจฉานอย่างนี้ต้องคิดตรงนี้นะ รักษาเกียรติยศวงศกุลได้ดีท่านตั้งมาแล้วท่านรักษากันมาได้เราอย่ามาทำลายกันเสีย เป็นหน้าที่ของมารดามันเป็นหน้าที่ของบุตรธิดาที่จะช่วยมารดาบิดาในเรื่องนี้ ประการที่สี่ต้องทำตัวให้เป็นผู้ มีความประพฤติดี ควรจะเป็นทายาท ควรจะเป็นทายาทก็คือทายาทหมายถึงผู้ที่จะรับทรัพย์มรดก มรดกทางวัฒนธรรมครอบครัวมรดกทาง จิตใจมรดกทางการแต่งกายมรดกทางกรรมพันธุ์รวมทั้งมรดกทรัพย์สินเงินทอง ที่มารดาบิดาสะสมไว้สร้างสมไว้แสวงหามาได้ ไม่ทำให้มันสูญหายไปให้มันหมดสิ้นไปให้มันทำลายลง หรือให้เป็นที่น่าไว้วางใจถ้า เราทำตัวสำมะเลเทเมามีแต่ผลาญทรัพย์ผลาญวงศกุลมารดาบิดาก็ไม่น่าที่จะไว้วางใจบุตรธิดาคนไหนท่านก็อาจจะไม่ให้ก็ได้ และหน้าที่ของบุตรธิดาก็คือต้องทำตนให้เป็น ผู้ มีความประพฤติดีน่าไว้วางใจควรแก่การรับทรัพย์มรดกต่อไปรักษาทรัพย์มรดกไว้ต่อไป สุดท้ายที่พระพุทธเจ้ามอบให้ไว้เป็นหน้าที่ของบุตรธิดา เมื่อยามที่มารดาบิดาของเราละโลกนี้ไปแล้วมันขยันทำบุญอุทิศให้ท่าน มันทำบุญอุทิศให้ท่าน การทำบุญอุทิศให้ท่านนั้นเรียกว่า ทำบุญอุทิศให้เปตชน ทางปักใต้เขาเรียกว่าทำอุทิศอุทิศให้เปรต แต่จริงๆก็คือเปตชนแปลว่าชน ผู้ล่วงลับไปแล้วหรือบุพพเปตชนชนผู้ล่วงลับไปแล้วแต่เก่าก่อนโน้นที่เป็นญาติของเรา พระพุทธองค์สอนให้ทำปุพพเปตพลี ทำพลีกรรมแก่ บุรพชน ผู้ที่เคยเป็นญาติโกโหติกาของเราไม่รู้ชาติไหนปางไหนเราเกิดกันมาแล้วกี่ร้อยกี่พันชาติ เคยมีเวรมีกรรมมีบุญสร้างสมอบรมกันมาเคยเชื่อมเคยโยงเคยเป็นญาติสนิทมิตรสหายกันมา อันนั้นแหละเราต้องทำบุญอุทิศให้ เป็นหน้าที่ของเราทำบุญอุทิศให้ไปแล้วนั้น ท่านยังไม่มาเกิดเป็นมนุษย์ ถ้าเป็นเทพเป็นอะไรท่านก็รับทราบก็อนุโมทนาสาธุการจะได้ดูแลรักษาเรา ถ้าท่านไปเปิดเป็น สัตว์โลกที่จะต้องรับบุญกุศลที่เราอุทิศไปให้ท่านก็จะได้รับ แต่ที่แน่ๆคือเราได้รับบุญกุศลที่เราสร้างสมเป็นประจำทุกวันแน่นอนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นท่านสาธุชนผู้ฟังทั้งหลาย ผู้ชมทุกท่าน วันนี้เอากันเนื้อเนื้อนำหน้าที่มารดาบิดากับบุตรธิดามาให้ฟังกัน เป็นข้อคิดธรรมะเป็นธรรมิกสังคม ก็เห็นว่าพอสมควรแก่เวลา ศูนย์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยขออนุโมทนาท่านผู้ชมทุกท่านขอเจริญพร